สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 17 ตุลาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นชมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันนี้วันที่ 17 วันศุกร์วันสุดท้ายนะครับพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นะ เราก็มาดูเลขก่อนนะครับค่อยดูสปอนเซอร์นะครับประมาณนี้นะครับ ดูเลขก่อนนะ นี่ก็อีกเช้านะครับ จดเอาเลย9กับ0 9กับ0 9กับ0 9กับ0นะครับ 93 39 94 49 95 59 93 39 94 49 95 59นะครับ9 5 5 5 9 3003 4004 5005นะครับ ส่วนชุดวินก็ 9012345นะครับประมาณนี้นะครับเรียงกันไปเลยนะครับ จดไปนะครับจดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมานำเสนอสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับสปอนเซอร์นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น้ำเจลล้างหน้านะครับ 3C นะครับสำหรับคนเป็นสิวนะ ผิวแพ้ง่ายนะครับขายดีขายดีมากนะครับ ก็ จะเป็นเจลล้างหน้า 3T สำหรับคนเป็นสิวนะครับแพ้ง่ายนะครับผิวแพ้ง่ายนะนำมาล้างหน้าได้นะครับเป็น สินค้าที่มีคุณภาพ ดีมากๆนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ ท่านผู้ชม มอบให้สิ่งดีๆกับท่านผู้ชมไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนะครับลิงก์ข้างล่างอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ด้วยนะครับจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะตัดสินใจ สั่งซื้อนะครับทางออนไลน์นะ ชำระ เงินปลายทางนะครับไม่ต้องห่วงนะ ชำระเงินที่ปลายทางนะครับ ครับเดลิเวอรี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็เข้าไปดูนะครับ ตามนี้นะ นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆแนะนำสิ่งดีๆด้วยนะครับ ให้เลขด้วย รวมๆกันหลายๆอย่างนะครับ หากินหลายทาง <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ใครอยากสนับสนุนสินค้าที่อาจารย์นำมาแนะนำก็นำมานั้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่คือเช้าก็มีตามนี้นะครับ9 กับ 0นะครับ โอเคนะขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะครับ เราก็จะพบกันใหม่รอบ บ่ายนะครับสำหรับรอบเช้า ก็มีเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ